PitchAom in Tokyo Japan Japan Day 3 เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปกับโตเกียวทาวเวอร์อีกมุมหนึ่ง ก็คือลงสถานีรถไฟไดมอนด์ Exit A6 แล้วก็เดินตรงมาเลย แล้วก็ข้ามมาที่โซโจจิ Temple แล้วก็เดินต่อ
นี่ไง
นี่ถึงแล้ว มุมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือจะมีแบบความเป็นต้นไม้ แล้วก็มันอยู่ข้างๆวัดแหละ หามุมถ่ายซึ่งอาจจะต้องถ่าย กัน บนถนนนะ Be careful นะทุกคน วันนี้มีแดดแล้ว หัวแบบเป็นสีทอง ดีใจ ดาราท่านหนึ่ง ชอบอะอยากได้แบบนี้ทำไมเต็งไม่ถ่ายแอบถ่ายแล้วเราก็จะไปกันที่ National Art Center กันต่อนะ ก็ลงมาจากสถานีเลยนะ
รถปงงิ
ลงนี้ something เจอศาลเจ้าอะไรไม่รู้สวยมาก สวยมาก นั่นไง National Art Center ข้างนอกคืออลังมาก ตอนนี้ก็อยู่ใน National Art Center นะ ก็จะเป็นแบบพวกสถาปัตยกรรมให้เราดูกัน ซึ่งหลักๆก็จะเป็นว่าเขาจะมีกระจกใหญ่ๆใหญ่ๆ แล้วก็แบบมีโครงสร้างที่แบบสวยแล้วก็แปลกใหม่ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันต่อกัน มาต่อกันที่โตเกียวพลาซ่าที่มีอีกมุมถ่ายรูปสุดปังที่จะเป็นกระจกรอบด้าน อยู่หน้าตึกแบบนี้เลย แนะนำให้มาตอนที่แดดไม่แรงมากนะ จะถ่ายรูปได้สวยกว่า ถ่ายเสยขึ้นก็จะเห็นกระจกด้านบนด้วยอาร์ตสุดๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านซูชิสายพานที่งงที่สุดเพราะว่าไม่มีภาษาอังกฤษสักตัวแต่โชคดีมากมีแบบคนที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้เขามาช่วยว่าแบบเอ้ยกดตรงนี้กดตรงนี้ก็คือมันจะมี2ตู้นะทุกคนตู้ถ้าเดินเข้ามาตู้ทางขวามือเลี้ยวขวามือติดกับลิฟต์อ่ะมันจะเป็นตู้ที่ไว้กดคิวให้กดคิวตรงนั้นก่อนก็คือกดจำนวนคนเสร็จแล้วก็กดว่าจะนั่งเป็นโต๊ะถ้าโต๊ะก็คือจะเป็นแบบห้องส่วนตัวแบบนี้แล้วก็จะมีสายพานแบบนี้ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นบาร์ก็คือเป็นเหมือนกันแต่ว่าโต๊ะจะเล็กกว่าแล้วก็ไม่มีประตูปิดนะเสร็จแล้วพอก็มารอคิวใช่ป่ะรอคิวเสร็จแล้วก็มันจะมีอีกตู้หนึ่งที่ไว้บอกว่าถึงคิวหรือยังพอเห็นเลขคิวเราเราก็ไปกดไอ้ตู้นั้นอ่ะมันก็จะปริ้นเลขโต๊ะมาแล้วเราก็เดินไปที่โต๊ะเราจบ สุดยอดเลยไม่มีภาษาอังกฤษสักตัวเราจะสั่งจากโต๊ะก็ได้มันจะวิ่งมาอันบนหรือว่าจะหยิบจากอันนี้เลยก็ได้ข้างบนก็จะมีแก้ว มีน้ำให้นะแล้วก็สรุปไอ้ช่องนี้คือไว้ใส่จานลงไปความมั่วกันสองคน โชคดีมีคนมาช่วยนี่ข้างใต้โต๊ะตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างเลยแล้วก็มีชาเขียวด้วยเต็งตักชาเขียวให้เขาหน่อย นี่เพราะว่าน้ำที่กดตรงนี้มันเป็นน้ำร้อนนะ
เอากี่ช้อน
ช้อนหนึ่งก่อนเลยนี่ จริงๆมันต้องใส่น้ำทีหลังแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามีชาเขียวไม่เป็นไรเราเขย่าเขย่า ของปลาแซลมอนทั่วๆไป ถ้าเราสั่งใน iPad อะมันจะสั่ง half ได้ half ก็คือแบบข้าวครึ่งเดียวแบบนี้เนี่ยแล้วข้าวเต็มๆไปประมาณนี้ ทูน่าแบบมีขิงข้างบนแล้วก็ burn ขอบ ไม่เหมือนทูน่าที่ไทยที่แบบ เหมือนเคี้ยวกระดาษอะอันนี้อร่อยเอ็นกาอ่ะเรียงมา ข้าวติดคอ เอ็นกาวะ with ชิโร่ by ชิโร่ ถือว่าราคาดีแล้วก็คุณภาพโอเคแล้วก็จากที่ดูมาถ้าสั่งใน iPad อะ ปลามันจะมีแบบความเพิ่งออกจากความแช่แข็ง มันจะแบบต้องทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วค่อยกินส่วนที่อยู่สายพานก็กินได้เลยเพราะว่ามันปลามันนิ่มแหละปลาไหลแบบไซส์ XL อันนี้290 เยนก็ประมาณ 70-80 บาทหนาแล้วก็ชิ้นใหญ่อยู่นะมันเปื่อยมากทุกคน เยอะแล้วปลาเขาไม่คาวนะ ไม่มีก้าง อร่อยมากมันมันมากเลยเนี่ยพอเราใส่จานเข้าไปในนี้5จานเราก็จะมีเกมให้เล่น ชิงรางวัล ราคาก็คือแบบย่อมเยาวประมาณ190 290 เยนนะแล้วก็อาจจะมีเมนู special บ้างที่แบบแพงขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าราคาโอเคเลยกับคุณภาพแล้วเมนูเขาก็คือมีหลากหลายมากมีทั้งแบบซูชิมีของทอดมีซุปมี side dish อะไรเงี้ยเยอะแล้วก็มีขนมด้วยทุกคนเมื่อกี้เห็นบาร์บีชีสเค้ก มีเครปด้วย เวอร์วังมากแฟนเราก็คือชอบกินอะไรที่แบบของทอดไข่หวานเมนู basic ที่สุดกินได้หมดอันนี้คือเป็นอะไรคำใหญ่มาก
เทมปุระอะไรนะ
เทมปุระมีสาหร่าย
กินไงอ่ะ
กินเข้าไปเลยกัดเข้าไปเลยวันนี้หล่อจัง
จริง
นึกว่าจะพูดว่าก็หล่อทุกวันอะนะ <laughs> ลืมภาพปลาซาบะ แข่งๆที่ไทยไปได้เลยนี่คือ จุยซี่มาก อร่อยมากแต่คาวไปหน่อย แต่มันดีอ่ะ ปลาซาบะละลายในปาก อันนี้เป็นเนื้อแล้วก็มีไข่ ปลาไหลอร่อยจนต้องซ้ำ290 เยน ดูความดึงๆของเนื้อ เสร็จแล้วก็มาจ่ายตังค์ที่เครื่องนี้นะ ก็คือเอาบาร์โค้ดที่มันอยู่กับเลขโต๊ะเรามาสแกนตรงนี้ แล้วก็จ่ายตังค์ตามขั้นตอนได้เลย มันมีภาษาอังกฤษอันเนี้ย PitchAom in Japan Day 4 วันนี้เราจะออกไปเที่ยวแถวคามาคุระกันบ้าง ต้องซื้อคามาคุระ free pass เพิ่มนะ ก็จะนั่งโอดะคิวไลน์ออกจากชินจูกุไปกับคามาคุระได้1รอบ แล้วก็ใช้ไปเที่ยวในเมืองคามาคุระได้ทั้งวันเลย วันนี้เราก็จะมานอกเมืองกันแล้วนะคะถ้านั่งรถมาที่สถานีฮาเซนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเกรทบูดากัน ก็จะเป็นแนววัดๆนะวันนี้ แล้วก็มีไปคาเฟ่ที่ริมทะเลด้วย กินอันนี้กัน ได้มาแล้ว เป็นแบบชาเขียวแล้วก็มีถั่วแดงข้างบน มันไม่มีส้มเปรี้ยวกับถั่วแดงพอกินได้ มันจะถั่วแล้วเขาเตี้ยจัง <laughs> หวานหวาน ก็ต้องซื้อตั๋วก่อนนะทุกคน ก็คนละ300 เยน ก็จะได้เข้าไปดู ในวัดได้ ที่นี่เด่นๆก็จะเป็นพระองค์ใหญ่ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีแบบต้นไม้รอบๆนิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก ก็เข้าไปถ่ายกับพระกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คามาคุระ station ก็จะมากินเนื้อชุบแป้งทอดที่เนื้อด้านในยังไม่สุก แล้วเราก็จะมาย่างกำหนดความสุกเองได้ที่โต๊ะเลย ซึ่งร้านนี้ก็มีในประเทศไทยแล้วนะ แต่ว่าอยากมาลองต้นตำรับจ้า เมนูเขาก็จะตามเนื้อส่วนต่างๆเลย มีไม่เยอะเลือกไม่ยาก แต่ที่มีเยอะก็คือน้ำจิ้ม ก็เพลินดีนะ เปลี่ยนรสชาติไปได้เรื่อยๆ ส่วนออมเป็นคนที่ชอบได้รสเนื้อเยอะๆ ก็จะชอบกินกับเกลือพริกไทยสุดแล้วก็แกงกะหรี่เอามาราดข้าวเปล่ากินก็ได้นะ อร่อยดีเราสั่งเป็นเนื้อสันนอกกับเนื้อสันไหล่แล้วก็เป็นการกินที่มี activity ดี ซึ่งตอนกิวเนื้อคือฟินมาก เสียงเอ่ยกลิ่นเอ่ย เนื้อสันนอกจะนุ่มเคี้ยวง่ายอร่อยออมชอบเลย ส่วนสันไหล่เนี่ยก็จะเหนียวสู้ฟันกว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนคนเดินโคมาชิโดรินะ ตรงนี้ก็จะมีแบบของกินของกินเล่นอะไรเงี้ยให้ซื้อให้ช็อปกัน น่าจะเป็นเสี่ยวหลงเปาทอดนะทุกคน กรอบนอกนุ่มใน มันคือน้ำซุปปรุง ไอติมมัทฉะก็คือว่าถ้าทุกคนอยากจะเลือกเลเวลตรงนั้นมันจะเป็นแบบใส่ถ้วย แต่ถ้าแบบเนี้ย soft cream จะมีแบบเข้มข้นกับแบบอ่อนนะ เลือกเอา ซึ่งฉันก็เลยอดกินแบบ maximum เพราะว่านึกว่ามันใส่โคนได้ คุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> อันนี้ก็เข้มข้นนะ แต่ว่ามันจะแบบละมุนละมุนกว่าคิดว่า น่าจะนมนมกว่าแบบ soft cream คล้ายๆเทปันยากิไหม น่าจะเนื้อเหมือนแพนเค้ก อันนี้สั่งเป็น red bean กับครีมชีสนะ แบะแล้วนะ แบะแล้วนะ เหมาะกับการกินมากตอนร้อนๆใส่ครีมชีสแล้วอร่อย อร่อย ตอนนี้ก็ออกมาจากสถานีชิจิริ ฮา
ฮางามะ
คา งามะ <laughs> อันถูกไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ติดทะเลจ้า ก็เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ริมทะเลกันนะ นี่เดินออกมาจากสถานีก็จะมี แม่น้ำอะไรสักอย่าง อากาศหนาวเช่นเคย เลี้ยวขวาเดินตรงมาก็จะเจอทะเลเลย ถึงทะเลแล้ว ก็จะมีความแบบ มนมนนวลนัวแบบญี่ปุ่นนะทุกคน ไม่เหมือนทะเลไทยที่จะต้องแดดจ้า แล้วก็มีความแบบสดของทะเลกว่า อันนี้ก็จะแบบนัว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 หน่อย ตอนนี้อยู่มุมสแลมดัง ที่มีคนประมาณล้านคนอยู่ตรงนี้ มันติดอะไรบ้าง
ติดรถไฟ
มีอะไรอีก
มีเครื่องกั้น มีทางม้าลายมีทะเล มีท้องฟ้า
แล้วทำไมเรียกว่ามุมสแลมดัง
ก็มันอยู่ในสแลมดัง สแลมดังเอารูปนี้ไปวาด
วันที่ 3-4 ออมก็ไปหลายที่มาก ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันจุกๆ รอติดตามชมกันต่อนะว่าอีก 2 วันที่เหลือออมจะพาไปที่ไหนกันบ้าง ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง PitchAom ไว้ด้วยนะ ไว้เจอกันใน EP ต่อไปจ้า